สวัสดีค่ะเพจเป่ามีตังวันนี้มาสาธิตวิธีการไหว้ขอพรขุนช้างเจ้าทรัพย์กันค่ะ วิธีการไหว้ขอพรเราก็ขาดไม่ได้เลยคือองค์พ่อขุนช้างนะคะ องค์พ่อขุนช้างจะมีขนาดบูชา แล้วก็ขุนช้างเนื้อนวมหาชนวน ขุนช้างเนื้อสังควานรเจ้าน้ำเงินนะคะ แล้วก็ขุนช้างเนื้อผงพายค่ะ จะมีเครื่องสักการะนะคะ เครื่องสักการะจะต้องตั้งที่หน้าองค์ขุนช้างนะคะ หน้าองค์พ่อขุนช้างค่ะ เครื่องสักการะจะมีดอกไม้สีขาว เครื่องหอมหรือน้ำหอมนะคะ แล้วก็ขนมหวานที่เป็นขนมไทย แล้วแต่เราเลือกเลยค่ะ แล้วแต่เราเลือกเลย วิธีการไหว้นะคะ เราก็จะต้องมีธูปสีดำ9ดอกนะคะ เมื่อมีธูปสีดำ9ดอกแล้ว ก็ทำการไหว้ด้วยนะโม3จบ เมื่อเราท่องนะโม3จบแล้ว เราท่องคาถาต่อเลยค่ะ ด้วยคาถาที่ว่านะโมหัตถัง พ่อขุนช้างยัง กคขอ เมื่อจบคำว่าขอเราอยากได้สิ่งใดให้เราขอสิ่งนั้นกับองค์พ่อขุนช้างเจ้าทรัพย์ได้เลยค่ะ เทปนี้นะคะก็วิธีมาแนะนำวิธีการไหว้ขอพรองค์พ่อขุนช้างเจ้าทรัพย์นะคะ ถ้าท่านใดสนใจที่จะบูชาองค์พ่อขุนช้าง สามารถติดต่อที่เพจเป่ามีตังได้นะคะ แล้วฟังแล้วชื่นชอบถูกใจอย่างไร ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพจเป่ามีตังด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ